ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากสายลม Special นะครับ ทางสถานีวิทยุ 1 ปน.สายลม FM 98.5 MHz ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้เสียงจากสายลม Special นะครับ จริงๆแล้วมีผู้ดำเนินการ 3 ท่านนะครับ ผู้ดำเนินรายการ 3 ท่านก็คือนะครับคุณก๊อฟทศพลนวลศรีนะครับ หรือก๊อฟ Catch5 ครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ผมสุวชัยลีสุจริตกุลนะครับนิตยสาร Windows IT Pro นะครับจริงๆมีอีกท่านหนึ่งครับคุณ
โดดงานครับพี่โดดงานครับ
อ้ำ
ใช่น้องอ้ำ
คุณทรงธรรมบัวลอยโดดงานอีกแล้วนะครับแทนที่วันนี้เนี่ยจะมาจัดแต่เขาลาไว้2
ใช่ อ๋อ
อาทิตย์
อ่าครับ
ไปเกาหลีเพลินเลย
ผมคิดถึงมากเลย
นะครับ
คิดถึงของฝาก
ไม่ได้คิดถึงอ้ำเลยใช่ไหม
ไม่ได้คิดถึงอ้ำ
เพราะว่าได้ข่าวว่าไปเกาหลีมานะครับเห็นบอกว่าโอ้โหมีไปเที่ยวมาหนาวด้วย
ใช่ ไป เขาบอกว่าเขาจะไปกินเนื้อย่าง
นะครับ ไปกินเนื้อย่างเกาหลี
ฮะ
บอกให้ไปทำงานให้ไปเช็คเทคโนโลยีหน่อย
อ่าฮะ
นะครับปรากฏว่าไปอยู่แถวร้านเนื้อย่างซะงั้น นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราอยู่กัน2คนเช่นเคยครับก๊อฟ
<laughs> ครับผม
2 อาทิตย์ละ
แต่ว่ารู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยน้องอ้ำเขาส่งรูปมาให้พี่โป้เนี่ย
ฮะ ครับเป็นรูปเห็นเขาบอกว่าเป็นรูปที่ตอนนั้นที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ระบบความเร็วของอินเทอร์เน็ต speed ของอินเทอร์เน็ตที่บ้านเขาอะเกาหลีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณความเร็ว 5G เลยนะ
5G อะฮะ
ครับผม
โอ้โหมันเป็นยังไงพี่ทำไมมึงเร็วอะไร 5G 4G ผมยังไม่ได้เลย
ก็ 4G ไม่ได้นะครับตอนนี้บ้านเรากำลังจะมี 4G ในปีหน้า
อ่าฮะ ครับผม
ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการประมูลกันครับก๊อฟนะครับแต่พอดีเกาหลีเขาจริงๆแล้วเขานำหน้าเราไประดับหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความเร็วที่สุดยอดเลยเขาส่งมา
อืม
speed test โอ้โหวิ่งกันที่แบบ เยอะเยอะมากๆก็ความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณณตอนนี้เนี่ยความเร็วดาวน์โหลดนะครับก็มันอยู่ที่ประมาณโอ้โหเกิน
เท่าไหร่ครับพี่ประมาณเท่าไหร่ 40 เมก
ประมาณนั้นแล้วนะครับ
โอ้โห40 เมกนี่เน็ตบ้านเลยนะ
เน็ตบ้านเลยสบายๆนี่คือความเร็วกันที่ระดับสูงเลย
อือหือ แต่ที่ผมชอบอัพโหลด
เหรอ
พี่ลองดูดิอัพโหลดเท่าไหร่
ครับ
อัพโหลด13 เมกนะ
13 เมกเลยเหรอ
เออเวลาเราถ่ายคลิปนี้ขึ้นเลย
ขึ้นไปเลย
อ่าฮะแต่ว่า
นี่คือความเร็วที่เป็นระบบไอ้ mobile ใช่ไหมเหมือนว่าใช้มื
อ่าฮะ โอ้โหเดี๋ยวนี้รวดเร็วทันใจจริงๆเลยนะ
อถืออะไรอย่างเงี้ย ครับเดี๋ยวไงวันที่อ้ำกลับมา พี่ว่าให้อ้ำมาเล่าให้ฟังดีกว่า
นะ ว่าเขาไปเจอเทคโนโลยีอะไรมาบ้างจากเกาหลี
ก็ ครับผม
อ้าวที่ข่าวว่าพี่โป้ก็จะมีไปเยี่ยมชมงานสัมมนาอีก
ครับ
ในอาทิตย์นี้นี่
ครับผมก็มีครับก็เป็นไงมั่งไปงานนี้
อ่า
งานของ Windows IT Pro Forum Government Day
ใช่ โอ้โห
นะครับก็ไปถ่ายรายการด้วยกันมา
ใช่พี่ตี้เพียบ
ไม่มีเลย งานนี้มีหน่วยงานรัฐนะพิตตี้ก็มีบางคน
<laughs> อ่า อ่าก็คือไป
นะครับ
หลาย solution นะครับหลายเทคโนโลยีเข้าไปนำเสนอนะครับ
ครับ
เรื่องของแบรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับผมเชื่อว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยความปลอดภัยมีสิ่งสำคัญมากนะ
ใช่ ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้อมูลตอนนี้มันใครรู้เร็วกว่าล้ำกว่า
ครับ
ใครมีเทคโนโลยีฐานข้อมูลลูกค้ามีอะไรเยอะกว่าเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบ
ครับ ใช่ครับ
เราก็ต้องปกป้องไว้
ต้องปกป้องเอาไว้
นะครับ
นะครับ
เหมือนกับตอนที่ iPhone 6
อืม
นะเหมือนเดิมอีกทีจะเช็ดอีกแล้ว iPhone 6 ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
iPhone 6 เนี่ย
<laughs> ครับ
ก็จะออกมาปุ๊บก็มีกระแสของประเทศอีกประเทศหนึ่งเอามาเลียนแบบหน้าตาเหมือนก็ไม่เหมือนก็ลุ้นมา
ครับ อืม
สุดท้ายก็ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงกัน
ฮะต้องบอกว่าข้อมูลนี้หลุดรั่วไหลได้ยังไงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องพิจารณาแล้ว
นะครับ อืม ครับผม
นะครับ มาต่อกันที่ว่างานนี้นะครับมีตั้งหลายบูธ solution มีหลายเทคโนโลยีเข้าไปที่ผมสัมผัสแล้วก็คืออย่างเงี้ยฮะผมอยากเห็นว่าเลยว่าเราส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจ
ครับ ครับ
งานสัมมนาดีๆอย่างเงี้ยโอ้โหจำนวนคนก็เยอะมาก
เยอะครับเยอะ
ข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยเราควรจะต้องรีบเข้าไปค้นคว้า
ครับ
รีบไปลงทะเบียน
ใช่ครับ
ผมเห็นว่าคนหลายคนเนี่ยอดเลยลงทะเบียนช้า
ใช่ครับ
อดเลยชวดเลยพลาดโอกาสนี้ไป
เพราะว่าต้องบอกว่ามันมีที่นั่งจำนวนจำกัด
อ่าฮะ
นะครับเราก็อยากรับทุกท่านนะครับทางนิตยสารก็อยากจะเปิดรับทุกคนเข้ามาร่วมงานแหละแต่เพียงแต่ว่ามันมีข้อมูลจำกัดไปนิดมีพื้นที่จำกัดไปหน่อยนึงนะครับก็ต้องให้คนที่ลงทะเบียนก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรงานหน้าได้ข่าวว่าครับผม
อ่าฮะ แน่นอน งานหน้าเตรียมพี่โป้เตรียมแล้วนี่ปีหน้า
ก็ มีครับก็มีเยอะเลยครับพวกงาน Security บ้างงาน
อืม
Virtualization บ้างเรื่องของ VDI บ้างอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ไปงานสัมมนานะครับที่ทางนิตยสาร
อืม
Windows ก็ติดตาม เราเนี่ยผ่านรายการนางเสียงจากสายลมนะครับแล้วก็รายการ Cat5 IT นะครับก็จะนำเสนอข้อมูลสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันเช่นเคย
ครับผม
นะครับก๊อฟเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของ 5G ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดี
ครับผม
นะครับ
ก็คือนอกจากความเร็ว 5G แล้วอ่ะจริงๆอยากจะให้พี่โป้
ครับ
แนะนำในส่วนของเทคโนโลยีที่กับพูดถึงคำว่า 5G
ครับ
พี่อยากพี่ถึงคิดถึงดีไวอะไรบ้างก่อน
5G เหรอครับ เราคงจะคิดถึงความเร็วมั้งความเร็วอุปกรณ์ต่างๆแท็บลง
อืม พวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตถูกไหม
ใช่ครับ
จริงๆโน้ตบุ๊กก็มีแล้วนะในนี้
ก็มีเหรอฮะ
เราใส่ซิมได้ผมเห็นโน้ตบุ๊กหลายตัวก็เริ่มเปิดตัวนะใส่ซิมได้นะ
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่า ถึงเขาจะมีความเร็วนะแต่ไงเขาก็สู้เราไม่ได้
ครับ ทำไมครับ
เรามีทีมเน็ตไอดอล
โอ้โห
ที่รับรองว่าเขาก็อาจจะสู้เราไม่ได้ตรงที่ว่าเน็ตไอดอลเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีระบบ
ครับ
4G 3G เราปัจจุบันเนี่ยคุ้มค่าที่สุด
ยังไงบ้าง
ถ่ายคลิปโชว์อย่างเดียวเลย
โอ้โหเหนือเลยเทพเลย
นะครับซึ่งบ้านเขาอาจจะไม่มีเหมือนเรา
นะครับ ครับ
ฮะ
ก็พูดถึงเน็ตไอดอลน่าจะไปพูดถึงเรื่องของพวกโซเชียลมีเดียที่วันนี้เนี่ยใช้กันอย่างที่ก๊อฟบอก
ใช่ แล้วเราคุยเรื่องของโซเชียลมีเดียเป็นหลักถูกไหมพี่ว่า
อัปเดต ใช่ครับ
ทำ social media marketing
อืม
นะครับก็ได้ feedback กลับมาว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็มีกระแสหลายกระแสใช้ตรงนี้เป็นช่องทางในการทำงาน
ครับ
ซึ่งผมว่า มีหลายคนเริ่มจะรู้จักอาชีพใหม่ละ
เออ
เป็นอาชีพบล็อกเกอร์
บล็อกเกอร์
อ่า
อื้อหือ
พี่โป้เนี่ยต้องสัมผัสมาเยอะเลย
ครับก็
บล็อกเกอร์นี่คือใครอะพี่
บล็อกเกอร์ก็คือคนที่ นะครับ เป็นคนที่รักในเทคโนโลยีนะฮะ
อืม
ก็คือเป็นอาจจะเป็นใครก็ได้อะตอนเนี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็ที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าเป็นบล็อกเกอร์ทั้งนั้นอ่ะเขียนเอาข้อมูลของตัวเองเป็นรีวิวบ้างบางทีหยิบนู่นหยิบนี่มาเขียนลงไปในเว็บไซต์ของตัวเองคือสร้างเป็นเว็บบล็อกขึ้นมานะครับก็มีหลายคนเลยอ่ะ
อืม อืม ก็คือ ครับผมก็จริงๆบล็อกเกอร์เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ฟังอาจจะยังไม่ทราบจริงๆมาจากคำว่าบล็อกนะครับ
อือฮึ
บล็อกก็คือมันเหมือนกันการเขียนข้อมูลข่าวสารอยู่บนเว็บไซต์
ครับ อ๋อ
ก็มาจากตรงนั้นแหละ
ครับ
ก็การทำบล็อกบล็อกหนึ่งในส่วนของทั่วไปในเว็บไซต์เนี่ยก็คือการเขียนบทความ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้บล็อกเกอร์มาฮิตก็คือตรงที่ว่าบล็อกเกอร์นั้นเขามีการทำในส่วนของแน่นอนโซเชียลมีเดียมันเยอะขึ้น
ครับ
ก็นอกจากเขียนในเว็บไซต์แล้วก็เริ่มมาเขียนในส่วนอะไรส่วนในแฟนเพจแฟนเพจ
แฟนเพจ Facebook บ้าง
ก็มีคนติดตามเพราะว่าก็มีหลายคอมเมนต์หลายกระแส
ครับ อืม
ว่าฉันไปใช้นี้มา
ครับ
มีการออกแบบมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
โดยหลักๆก็คือบล็อกเกอร์เนี่ยสามารถแปลได้ประมาณ2ความหมายก็คือ
ครับ
คนที่เขียนบล็อกหรือเป็นเจ้าของบล็อกนั่นเอง
อืม ครับผม
กับคนอัปโหลดบล็อก
อืม
นะ
ครับ
มี2คนก็คือบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์เลย
อ่า
ก็จะเป็นบล็อกเกอร์
ครับ
บางคนเนี่ยเป็นนักเขียน
ครับ
เฉพาะไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บไซต์แต่เป็นนักเขียนให้กับเว็บไซต์นี้
อ๋อ ครับ
เขาก็กลายเป็นบล็อกเกอร์นั่นเอง
อ๋อ
นะครับ
ครับพี่ก็มีเพื่อนหลายคนมีรุ่นน้องนะครับมีทั้งเพื่อนมีทั้งใครก็แล้วแต่นะครับก็เขียนบทความบางทีก็รีวิวไม่ใช่รีวิวไอทีอย่างเดียวนะหนังสือการ์ตูนก็รีวิว
ฮะ
โมเดลโมเดลพวกหุ่นยนต์อะไรก็รีวิว
อ๋อได้เหรอพี่
คือรีวิวหมดรีวิวหมดทุกอย่าง นะครับเสื้อบอลก็รีวิว
อืม เสื้อบอลเนี่ยนะพี่
อ้าวมีคือทุกคนแล้วมันมีคนติดตามไงแล้วก็บางคนก็
อ๋อ
ทำตัวเป็นบล็อกเกอร์ไปเลยนะครับเขียนไปเลยว่าเสื้อบอลตัวนี้เป็นยังไงโมเดลหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นยังไง
อืม
นะครับ
เป็นความรู้เฉพาะด้าน
เป็นความรู้เฉพาะด้านนะครับผม
อ่า นะครับ
อืมอันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของตัวคนที่เป็นบล็อกเกอร์นะครับ
ก็ต้องยอมรับว่า อืม คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคำว่าบล็อกเกอร์เนี่ยทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นแต่จริงๆแล้วการจำแนกออกมาจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
บล็อกเกอร์เนี่ยเขาจะมีประมาณ สี่หัวข้อในการจำแนกคร่าวๆนะครับ
ครับอืม
ก็อย่างแรกก็คือเป็นนักเขียนอิสระ
เออ
อันนี้เป็นข้อดีก็คือเขาไม่ขึ้นเขาบอกเขาไม่ขึ้นตรงกับใคร
ครับ
เขาก็เขียนด้วยความคิดเห็นส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัวอันนี้ก็จะดูในเรื่องการใช้ดูโปรไฟล์ข้อมูล
อืม เฮ้ยแต่ตอนหลังๆอย่างนี้พวกที่เป็นอิสระอย่างที่ก๊อฟบอกไม่ค่อยอิสระจริงๆนะ
อ๋อเหรอพี่
เออ
เป็นยังไงพี่อธิบายนิดนึงได้ไหม
อ้าวก็บางคนอิสระอยู่ดีๆไงแต่เผอิญเจ้าของสินค้า
อืม อ๋อนึกว่าอิสระอยู่ดีติด
ไปติด
ติดคุกซะ
ติดคุกไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เป็นอิสระนั่นมันในนี่นั่นมันเป็นคนติดคุก
อ้าวนั่นมันเกิดการก่อคดี
นะครับ เออนั่นมันถูกกักขังไม่ใช่อิสระ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออยู่ก็อิสระแหละก็รีวิวตามใจนะแต่ตอนหลังๆเนี่ยเห็นว่าดัง
อืม
ก็ส่งสินค้ามาให้จะไปเขียนว่าเขามันก็กระไรอยู่หลังๆไม่อิสระแล้วเดี๋ยวบางคนก็เอาของมาให้
อืม อื
นะเอามือถือให้บ้างพาไปเที่ยวนู่นพาไปเที่ยวนี่
ม
มันไม่มีคำว่าอิสระแล้วอ่า
อ๋อ
ครับ
แบบว่าท่านผู้ฟังอาจจะบอกเอ้ยบล็อกเกอร์เนี่ยบางคนบอกเขาเป็นอิสระเป็นบล็อกเกอร์ในส่วนที่2
ครับ
ที่บล็อกเกอร์ในเรื่องของการทำธุรกิจ
อ๋อ นี่เข้าในส่วนที่สองเลยครับ
ใช่คนที่สองก็คือเขารับทำในการเขียนบล็อกให้ คือ
อืม
อาจจะมองว่าเขาเป็นนักเขียนอิสระซึ่งบางคนเนี่ยบางแบรนด์เนี่ยชอบบทความ
อ๋อ
ชอบวิธีการรีวิวของเขา
ครับ
เขาก็จะบอกเฮ้ยคุณโอรีวิวดีนะเจาะลึกดีก็อยากจะให้ช่วยเอาของสินค้าเนี่ยไปเจาะลึกลงไปหน่อยว่าคุณสมบัติของสินค้าฉันเป็นอะไร
อืม ครับ อ๋อ
ก็อาจจะไปทำในเชิงธุรกิจนะครับในการ
อืมก็คือว่าใช้ต้องมีเงินด้วยป่ะฮะต้องซื้อไหม
ก็ ก็ต้องมีค่าไม่ได้ก็ว่าเป็น
อะไรอย่างงี้ ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายนิดหน่อยก็คือการเดินทางบ้างอะไรเงี้ย
ในการรีวิว อ๋ออืมก็เป็นในเชิงธุรกิจไป
ก็ เป็นเชิงธุรกิจก็เป็นอาชีพได้ด้วยนะครับผมจะบอกว่าท่านผู้ฟังครับอย่าเข้าใจผิดว่า
ครับ อืม
เรามาโจมตีนะแต่เรากำลังจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบนโซเขาเรียกอาชีพบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อา เออก็ดีนะเดี๋ยวต้องไปเขียนมั่งนะบล็อกเกอร์
พี่น่าจะไปเขียนนะแต่จะเขียนบล็อกผมนะ
อืม ครับ อาได้ครับ
ไม่ก็คือแบบบล็อกไม่ให้ผมเข้าไปหาไม่เอา
ไม่ครับไม่อ่านเลยนะครับใส่กุญแจล็อกบล็อกให้หมดเลย
เขียนว่า เขียนว่าเอ๊ะ CATCH5 IT เนี่ยพิธีกรร่วมเนี่ยอายุน้อยตัวอ้วน
อืม อายุน้อย ตัวอ้วนนะครับตัวแน่นๆ
หน้าตาดีหน้าตาดีอ่ะ
หน้าตาดีนะครับโอเคอันนั้นแบบที่แบบแนวธุรกิจละเพราะว่าต้องมีคล้ายๆเป็นแบบพวก ค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆนะครับมาแบบที่3บ้างครับก๊อฟ
ก็เป็นบล็อกเกอร์ขนาดองค์กร
โอ้โฮ
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรเลยนะ
อืม
เป็นกลุ่มแบบกลุ่มก้อน
อือฮึ
คือจะเป็นบล็อกเกอร์แบบกลุ่มก้อนอย่างเช่นกลุ่มสายนี้เป็นบล็อกเกอร์แบบนี้
อา
ก็จะมีหลายสายเหมือนกันนะอย่างเช่นสายทีก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ สายสิญจน์มีไหมครับ
สายศิลป์เอาไปคล้องลอดเป็นยันหรือเปล่าสายจันยันหรือเปล่า
<chuckles> ไม่มาไป แถวแถววัดดอนเยอะสายสิญจน์ครับผม
อ๋อใช่ เอาซะงงเลยนะสายศิลป์
<chuckles> มีสายไอทีอะแล้วมีสายอะไรอ๋อ
สายทีสายอาหารก็มีบ
อ๋อมีด้วยเหรอครับ
ันเทิงก็มีนะพี่
อืม
นะครับแล้ว ก็มีเป็นต่อมาก็คือเป็นอาชีพบล็อกเกอร์แบบ
ครับ
อาชีพเลยเป็นมืออาชีพเลย
อ๋อ อืม
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีประมาณหลายท่านนะ
อือฮึ
คือมันมีเว็บไซต์บางเว็บไซต์ที่จัดให้เป็น10อันดับบล็อกเกอร์หน้าใหม่ของประเทศไทยด้วย
เหรอครับ
อันนี้ผมไม่บอกชื่อรายการเดี๋ยวจะหาว่าโปรโมทเขา
โอเคดีครับ
นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมก็รีวิวได้
อา
ส่งมาให้ผมก็ได้ครับพี่
ครับผม ได้หมดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ความรู้ความสามารถของเราไปในแบบไหน
อืม
บางคนอาจจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ ไอที
อ่าฮะ
นะครับบางคนอาจจะเชี่ยวชาญในเรื่องของเสื้อผ้า
อ่าฮะ
ร้านอาหาร
อ่า
ร้านอาหารก็ได้นะ
ใช่ความชอบเป็นความชอบ
แบบว่าความชอบก็คือว่าไปเขียนรีวิวร้านนี้นะครับส้มตำอร่อยมากร้านนั้นกุ้งอบวุ้นเส้นเยี่ยมเลย
อ่า อันนี้
นะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความชอบส่วนตัว
ครับ ใช่ใช่
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือต้องฝากท่านผู้ฟังไว้ด้วยว่า
นะครับ ครับ
การอ่านบล็อกเกอร์
อืม
นะครับก็อ่านให้ได้ความรู้
เออครับ
แต่ว่าก็อย่าตัดสินใจไปทั้งหมด
ครับ
บางครั้งต้องอ่านหลายๆบล็อกเหมือนกัน
อืม
บางท่านบล็อกเกอร์ก็อาจจะดูโหดไปนิดนึง
อืม
ในการพูดในการ
ครับ
แสดงความคิดอย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งในการแสดงความคิดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนมีความคิดไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ในเชิงที่อธิบายเนี่ยผมอยากให้คำนึงถึง2ประเด็น
ครับผม
นะครับประเด็นแรกคือ การสื่อเนี่ยใจเขาใจเรา
อ๋อ
ใจเขาใจเราอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องคิดหน่อย
ครับ ครับ
เพราะว่าบางครั้งบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยออกมาเนี่ยสินค้าไม่มีคุณภาพเลยไม่ได้เกรดเลย
โอ้โฮครับ
คำถามต่อมา
ครับ
ถามหรือยังว่าเหตุผลที่เขาออกมาเนี่ย
อืม
เขามองกลุ่มลูกค้าคือใคร
ครับ
บางครั้งเขาออกกลุ่มลูกค้ามาอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยผมรีวิวโน้ตบุ๊กประมาณเครื่องละ
อืม
9,000 กว่าบาท
9,000 กว่าบาทเอง
9,000 กว่าบาท
ครับ
คำถามว่าเอ๊ะ 9,000 กว่าบาทนี้มันถูกแล้วมันจะคุณภาพดีไหมอะไร
เออครับ
ก็ต้องบอกเฮ้ยเขาก็ใช้ได้นะครับเขาก็ออกแบบมาแต่ว่าคำถามแล้วฉันจะซื้อต่อไปฉันก็ซื้อ
ครับ
9,000 กว่าบาทสิฉันไม่ซื้อ10,000 กว่าบาท
โอ้ใช่
มันก็ต่างกันเพราะว่าในตัว
ครับ
9,000 กว่าบาทนั้นนะครับเขาก็จะออกแบบมาให้ใช้งานพวก Word Excel Social Media
อ๋อใช้งานเฉพาะหน่อยหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดคุณไปมอง 10,000 กว่าบาทคุณจะได้เรื่องกราฟิกเอามาเล่นเกมเอามา entertainment ได้
เรียกได้ว่าตัวราคาเนี่ยก็มีแบ่งระดับไปนะครับถ้าเกิดคุณต้องการพิมพ์พวกไฟล์เอกสารก็ใช้ 9,000 กว่าบาทก็ได้แต่ถ้าไปเป็นกราฟิกก็เขยิบขึ้นไปหน่อยตามราคา
ใช่ครับหรือในส่วนของการรีวิวว่าสถานที่หรือบริการเนี่ย
นะครับ ครับ
เราก็อาจจะเข้าไปคุยดูก่อนว่า
อืม
มันมีเหตุและผลอะไรนะครับการเขียนต้องฟังหลายด้าน
อืม ครับ
นะครับอย่าตัดสินใจท่านผู้ฟังอย่าตัดสินใจทันทีทั้งหมด
ครับผมใช่ใช่
นะฮะผมเชื่อว่าไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะทำอะไรที่ออกมาไม่ดี
ใช่ครับ
ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่อยากให้พนักงานบริการลูกค้าไม่ดี
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยองค์กรหรือด้วยบุคลากรเนี่ยบางอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการเขาเรียกว่า
ครับ
อุดรอยรั่วไม่ได้หมด
อืม
นะครับแต่ว่าเชื่อว่าบล็อกเกอร์แต่ละท่านก็มีจุดมุ่งหมายดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพื่อเอาความจริงมาตีแผ่เพื่อให้ปรับปรุง
ใช่ครับ ครับ
อย่างเช่นครั้งที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของแบตเตอรี่
อาถูกต้อง
จำได้ไหมฮะว่าที่ผมบอกพี่โป้ว่าแบตเตอรี่มันมี2แบบ
ครับ ใช่ครับ
ลิเธียมไลออน
ครับ
กับลิเธียมโพลิเมอร์
กับลิเธียมโพลิเมอร์ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่า คำถามผมก็ถามในใจว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์ทั่วไปไม่ออกมาเป็นลิเธียมโพลิเมอร์เลย
อืม ครับ
ทำไมราคาแพงกว่านิดหน่อยทำไมคุณไม่ทำแต่ถามว่าเราก็กลับไปใจเขาก่อน
อืม ครับ
โรงงานกว่าจะผลิตได้
อืม
กว่าจะเอามาประยุกต์เข้าไปในส่วนของโทรศัพท์คุณต้องทดสอบมาก่อนว่าใช้จริงเป็นยังไง
ครับ อืม
test แล้ว
ครับ
มันชาร์จนานกว่าปกติหรือเปล่า
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นข้อในส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะยังต้องคำนึงอยู่
ครับผม ก็มาพูดถึงบล็อกเกอร์กันต่อนะครับเห็นบอกมีหลายสายเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โดยคุ้นๆเนี่ยผมเชื่อว่าบล็อกเกอร์ที่เราคุ้นๆหูคุ้นตาในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณ4สาย
ครับ อ่า อ๋อสี่สาย
4สายก็คือไม่ใช่สาย4นะพี่ผมรู้จะเล่นมุกนี้
ไม่ใช่จะเล่นสาย8
เอาอีกอ่ะ
วิ่งบางกะปิ
อ๋ออีกอ่ะ
แรงมาก
เร็วมากนะฮะจริงๆมันมีมากกว่านั้นแต่ว่าเราก็เรียกว่าเป็นที่นิยมในสาขาประเทศไทยแล้วกัน
นะครับ โอเค ครับผม
สายแรกที่แน่นอนครับถ้าเป็นบล็อกเกอร์เนี่ย
ครับ อ่า
เราจะมาจากสายอะไรไม่ได้ก็ต้องเป็นสาย IT
ใช่ครับ
รีวิวโน้ตบุ๊กมือถือแท็บเล็ตกล้องดิจิตอล
มาครบ ทุกอย่าง
พี่โป้เนี่ยรู้จักดี
ก็รู้จักครับก็มีอยู่มีน้องๆงั้นผมหยิบยกน้องๆผมแล้วกันนะครับอย่าง
น้อง
World Wide Web ของทางหยกคุง World นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นน้องผมเองก็ถือว่าเป็นสาย
ๆอ่าฮะ
IT นะครับที่คอยรีวิวพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเดี๋ยวนี้แท็บเล็ตมือถือนะครับแล้วก็ยังมีอีกคนนึงนะครับ biglife.com
อืม
อันนี้ก็เป็นเจ้าบิ๊กน้องผม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับชื่อ Back Idea อันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ 3คนนี้โอ้โหรีวิวได้ชั้นเยี่ยมเลยเกี่ยวกับพวกสินค้า
โอ้ อ่าฮะ
IT ตั้งแต่มือถือกล้องเราเตอร์ network ทุกอย่างเขาทำได้หมด
ครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเรียกว่าออกไปด้วยความชอบถูกไหมฮะแล้วก็เจาะลึกแล้วก็
ใช่ครับใช่ ก็เจาะลึก
เผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
มา
พวกนี้เขามีมาตรฐานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคือบางคนเจอบล็อกเกอร์บางคนคุณก๊อฟคุณผู้ฟังคือเราก็ถามเขานะครับว่าเวลาคุณทดสอบผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณทดสอบด้วยใช้มาตรฐานอะไรเขาว่าไงรู้ไหมเขาบอกใช้มาตรฐานส่วนตัว
อืม อืม โอ้โห
มันเป็นไปได้ยังไงใช้มาตรฐานส่วนตัวอย่างนี้คุณไม่ชอบอันนี้คุณก็บอกไม่ชอบใช่ไหม
<laughs> อ่าฮะ
ก็อันนี้บอกดีคุณก็บอกดีถ้าคุณรับเงินมาเราไม่รู้
อัน
ใช่ไหมครับ
นี้ก็ต้องฟังไว้นะครับ
ครับ
ว่าในส่วนของตัวมาตรฐานเนี่ย มันต้องชัดเจน
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าผมเคยอย่างที่ผมเคยปรึกษาพี่โป้ว่าการเอาโทรศัพท์มาบิดการเอาโทรศัพท์มาโยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงเนี่ยคือคุณต้องมองก่อนว่าสินค้าตัวนี้ออกแบบมาเพื่อนั้นหรือเปล่า
อืม เออพวกเนี้ยเยอะ ครับ อืม
การความเป็นมืออาชีพนะฮะความเป็นมืออาชีพก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรา
ครับ ใช่
นะครับแล้วต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องมีมาตรฐานในการทดสอบ
ครับต้องมีเลยแน่นอน
นะครับ อย่างผมรีวิวในรายการผมก็ยังเอาใช้ซอฟต์แวร์มารีวิวเลย
ครับ ของคุณก๊อฟใช้ซอฟต์แวร์รีวิวใช่ไหมคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีว่าชอบไม่ชอบด้วยตัดสินใจด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับเพราะว่าการที่จะบอกให้ท่านผู้ฟังนะครับหรือท่านผู้ชมรู้นะครับเราควรจะมีมาตรฐาน
ครับ อืม มีต้องมี
มีแหล่งอ้างอิง
ครับ
ก็คือถามว่าใช้ซอฟต์แวร์มา test เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าอ้อคะแนนมันได้ระดับนี้เหมาะแบบนี้นะ
อืมครับ
นะครับ
ครับ
เอาละครับสายไอทีเนี่ยก็จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะสุด
ใช่ครับ
เพราะว่าโดยส่วนมากคนโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เราชอบใช้ไอที
ใช่ครับ
แต่เรา ต้องการคนแนะนำไอที
ใช่
โดยส่วนมากเมื่อก่อนเราเดิมไปที่คนขาย
อือฮึ
คนขายก็บอกเอ้ยคนขายมันหลอกเขาหรือเปล่า
อา
จริงๆเขาก็ไม่ใช่นะครับเขาก็แนะนำในส่วนที่เขามีของเขา
ครับ ใช่ครับ
นะครับหรือมาจากข้อมูลจากเว็บไซต์อ่านแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันจะโกหกเราหรือเปล่า
อืม
ก็มาเจอที่บล็อกเกอร์เอ้ยบล็อกเกอร์เนี่ยเป็นคนธรรมดาไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียน่าจะเป็นคนที่เชื่อใจได้มากที่สุดเป็นคนแนะนำได้มากที่สุด
ครับ ครับ อืม
นะครับ
ก็ประมาณนั้นคือสายไอทีนะครับยังมีอีก2-3สายด้วยนะครับ
นะครับ อีกสองสายที่สองนี่สายท่องเที่ยวครับพี่
เออพวก backpack อะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าครับ
โอ้ย ผมเห็นเยอะนะ
เยอะเลยใช่ไหม
มันจะเป็นบล็อกเกอร์เองรายการเองนะครับ
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าเขาต้องการให้เหมือนกับว่าไปเที่ยวเนี่ยเขาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์
ครับ
อยากแชร์สถานที่เที่ยว
โอ้โฮหน้าหนาวนี่ต้องเตรียมไปแล้วด้วยสิ
ใช่ครับพี่
นะครับก็เลยต้องไปดูบล็อกเกอร์เหล่านี้รีวิวเขาเรียกว่าสายท่องเที่ยว
ใช่ เขาจะบอกเลยว่าในส่วนของไปที่นี่เป็นแบบไหนดี
อา ครับ
โรงแรมแบบไหนดี
อืม
ถ้าจะแวะตรงนี้นิดนึง
ครับ
มันจะได้บรรยากาศภาพหรืออะไรอย่างนี้เพราะบล็อกเกอร์พวกนี้เขาจะบอกในเรื่องของการที่เป็นเหมือนกับว่าประสบการณ์ที่เขาไปเจอมานะครับ
ครับ อ๋อมีที่ไหนบ้างครับก๊อฟที่เป็นพวกบล็อกเกอร์อย่างงี้
อืม
jidapa.in.th
อ่ะฮะ
นะหรือว่าอะไรโดนใจ .com
คือตัวผมเองเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยคุ้นมาก
อ๋อไม่ค่อยคุ้นมาก
ผมชอบดูบล็อกเกอร์รีวิวการ์ตูน
การ์ตูนใช่ไหมพวกโคนันอะไรอย่างงี้เปล่า
อ่าใช่ผมวันพีซวันพีซ
อ๋อ วันพีซเหรอ
นะฮะ
ครับผม
อ่าฮะก็ถึงต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ครับส่วนมากก็คือในส่วนของความสวยความงามอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของผู้หญิงเลย
อืม อือฮึ ครับผม
ความสวยความงามเนี่ย
คุณแฟนนี่คุณแฟนชอบ
อืม
เรื่องของความสวยความงามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือรีวิวเครื่องสำอาง
อุ๊ยเครื่องสำอางก็รีวิวได้เหรอ
ใช่ครับโอ้โห
ครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนี่ตอนนี้ฮิตมากในกลุ่มผู้หญิงพี่โป้
ไหนแนะนำพี่หน่อยพี่จะซื้อลิปสติก2แท่ง
อันนี้ผมไม่ทราบ
<chuckles> อา
<laughs> ต้องไปฝาก
ต้องไปฝากที่คนที่เป็นบล็อกเกอร์
คุณพี่โป้เนี่ยต้องไปติดตามหญิงแย้หญิงแย้
หญิงแย้เหรอครับ
หญิงแย้เพราะตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนเป็นบล็อกเกอร์เหมือนกัน
อืม อ๋อคือรีวิวพวกเครื่องสำอางร้านนวดร้านสปาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับก็คือเขาไปมีเขาเรียกมีคนที่เชิญเขาไป
ครับ
สัมผัสบริการ
อ๋อพวกนี้ก็ถือว่าเป็นบล็อกเกอร์เหมือนกัน
เขาก็จะมากลับมาเขียนบล็อกของเขาเอง
ครับ
ก็คนก็จะไปติดตามบล็อกเหมือนกัน
อืม
สุดท้ายก็เป็นพวกไลฟ์สไตล์หรือพวก ต่างๆครับ
ครับ
ดื่มกินเที่ยว
อ๋อครับผม
ก็เหมือนกับที่เที่ยวแหละแต่ว่าอาจจะเป็นเครื่องดื่มบ้าง
ครับ
นะครับหนังสือการ์ตูนนี่ก็เป็น
หนังสือการ์ตูน
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างแต่ก่อนพี่จะชอบดูพวกหนังสือการ์ตูนพวก Dragon Ball Z ไงบางทีเขารีวิวไปเลยว่าคนนี้สู้กับคนนี้คนนี้ทำไมถึงแพ้
อืม อืม
เราแค่อ่านแบบเพื่อความบันเทิงนี่วิเคราะห์กันว่าโอ้โฮมันขนาดนี้จริงจังไปเลย
จริงจังไม่จริงจังเดี๋ยวนี้จริงจัง
นะครับ
ก็กลายเป็นในส่วนของตรงนี้แหละครับเป็นความชอบ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้สังคมออนไลน์เนี่ย
ครับ
มันทำให้อาชีพเนี้ยเติบโตขึ้น
ดังเติบโตด้วยนะครับผม
แต่ในฐานะที่ผมถามพี่โป้แล้วกัน
ครับ
คำว่าบล็อกเกอร์กับสื่อ
อืม
เนี่ยครับ
ครับ
ในฐานะสื่อแล้วกันเพราะพี่โป้เป็นบก
ครับผม
ให้ความน้ำหนักเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับความแตกต่างเอาต้องบอกความแตกต่างระหว่างบล็อกเกอร์กับสื่อก่อนนะครับ
อ่า
คือโดยหลักแล้วเนี่ยบล็อกเกอร์เนี่ยเกิดจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้
ครับผม
นะครับ ก๊อฟก็ได้นะครับพี่ก็ได้ถ้าสมมุติในกรณีที่พี่ไม่ได้เป็นบก.หรือว่าเป็นนักข่าว เราเขียนขึ้นมาแล้วเราก็สร้างแฟนเพจขึ้นมาหนึ่งอันหรือไม่ก็สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเล็กๆเราก็เขียนในสิ่งที่เราชอบเขียนลงไปเล่าเรื่องแล้วก็มีคนมาติดตามเรา
อ่า ครับผม
อันนี้เนี่ยคือก็เขียนธรรมดานะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานวิชาชีพอะไรมากนักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกสื่อ
อืม
นะครับอันนี้เนี่ยหนึ่งละต้นสังกัดของคุณเนี่ยจะต้องมีการจดทะเบียนนะครับต้องมีพรบติดพรบแต่งตั้งว่าเป็นสำนักพิมพ์
อืม อ๋อ โอ้โห
นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆว่าคุณสมมติว่าคุณเป็นสื่อแล้วเนี่ยคุณจะแบบไปสื่อใครก็ได้ไม่ใช่นะครับแต่ต้องมีเขาเรียกว่าพรบพระราชบัญญัติในการแต่งตั้งสำนักพิมพ์ต่างๆพวกหัวใหญ่ๆจะมีนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวแนวหน้ามติชนพวกเนี้ยเขาจะมีอยู่แล้วนะครับนิตยสารอย่างนิตยสารของพี่ก็จะมีหนังสือแต่งตั้งว่าเป็นสำนักพิมพ์
อืม อ๋อครับผม
นะครับ แล้วก็บางท่านตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของบัตรผู้สื่อข่าว
อ่ะ
นะครับตรงนี้เราก็จะมีวิชาชีพที่เขาเรียนมานะครับก็กว่าจะเขียนชิ้นงานแล้วตอนที่เวลาเราจะ รับสมัครนะครับเราก็ต้องดูคุณสมบัติว่าเขามาในสายนี้ไหมวิชาการเขียนเป็นอย่างไรอะไรบ้างพวกนี้
อืม
นี่คือมาตรฐานที่เราพูดคุยกัน
อืม
นะครับแต่ว่ามันแตกต่างกับบล็อกเกอร์เขาไม่จำเป็นไงไม่ต้องมีต้นสังกัดเขียนด้วยอารมณ์ความรู้สึกของเขาแล้วเผอิญมีคนไปชอบไปติดตาม
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็นประเด็นกัน
อืม
นะฮะ
ก็เคยมีข่าวอยู่เป็นประเด็นนิดหน่อยนะฮะที่ว่าเรื่องของสื่อกับบล็อกเกอร์ผมจะไม่หยิบยกประเด็นนี้แล้วกันนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ผมถามว่าก็คือในเรื่องของ ท่านผู้ฟังอยากจะฝากท่านผู้ฟังว่าจริงๆแล้วบล็อกเกอร์เองเนี่ยเขาทำเป็นในส่วนของนักเขียนอิสระอย่างที่บอกนะครับ
อืม ใช่ครับ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนักข่าวจริงๆหรือสื่อจริงๆต้องเป็นนักเขียนที่มีใต้สังกัด
ครับ ครับ
ต้องมีมาตรฐานรองรับในการเขียนต้องมีความรับผิดชอบในสื่อที่เขียนไปด้วย
ครับ ครับแต่ในแง่ของเทคโนโลยีนะครับก๊อปนิดนึง คือหมายความว่าถ้าเป็นบล็อกเกอร์สาย IT อันนี้ยอมรับ
ครับผม
มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านของ IT มากเพราะพวกนี้เนี่ยอาชีพปัจจุบันเขาคือเป็นวิศวกรบ้างเป็น engineer บ้างเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
System Admin บ้าง System Network บ้างพวกนี้เอาความรู้ที่เขามีอยู่ในการทำงานเนี่ยมาเขียนให้เราทราบนะเพราะแล้วเขาก็มีความรู้จริงๆนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นบล็อกเกอร์สาย
อืม
IT ที่ค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญ
ก็คือแต่โปรไฟล์เขาคือไม่ได้มาจากสื่อ
ไม่ใช่มาจากสื่อแน่นอน
แต่โปรไฟล์เขามาจากในเรื่องของเขาเป็นประกอบอาชีพในเรื่องเทคโนโลยี
ใช่ครับอืม
อย่างเป็นแผนก IT System อย่างเงี้ยดูแล
อ่าใช่ใช่
ข้อมูลต่างๆ Data Work Data Network อย่างเงี้ยเขาก็จะมาเขียนว่าฉันไปเจอในส่วนของ
ใช่ครับ
software solution นี้มานะ
ถูกต้อง
หรือมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแผงวงจรแต่ว่าชอบในส่วนของการ
ครับ อ่าใช่ ครับ
รีวิวในเรื่องของโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย
อืม ยิ่งสมัยนี้เนี่ยมันง่ายให้เราแบบว่า เขียนลงไปนะแต่ก่อนนี้มันกว่าจะไปส่งคอลัมนิสต์กว่าบกจะตรวจโอ้โหไม่ผ่านนะครับแต่นี่เขาเขียนเองเลย
นะ อืม
นะครับก็เลยกลายเป็นบล็อกเกอร์ฝ่าย IT ขึ้นมานั่นเอง
ครับผม
นะครับเอาละครับก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังนะครับก็คงจะได้ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพทางด้านเกี่ยวกับ IT อย่างบล็อกเกอร์นะครับก็เรื่องของความเร็วทางด้าน
นะฮะ
5G ที่อ้ำส่งมานะครับก็เดี๋ยวในช่วงเบรกที่ 2 เราจะกลับมาคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีอื่นๆนะครับก็แล้วก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันด้วยในตอนท้ายนะครับในช่วงเบรกนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับเสียงจากสายลม
ได้ครับ
Special ในช่วงที่ 2 ครับ